ก็นะผมก็เริ่มคลิปคลิปคลิปใหม่อีกอีกคลิปนึงนะต้องขออภัยด้วยเออ รีบปั๊มเลือดเลย
Chip terminal is almost ready.
ฟาบาท ตอนนี้อ๋องเทโซ
อันหนึ่งน่าจะไม่เยอะมากหรอกผมว่านะ
กำลังไปพบว่าเหลียวตงยูพะยะค่ะ
ผมรอดมาได้อะหุยโหดเลย
เขาไม่รับปากข้อเสนอของเรา
อ๋อมันเป็นแรงกลางผมไม่ได้ซีเรียสเลย
ข้าไปพบผู้ว่าแล้ว เป็นเรื่องที่น่า
ไอ้เหี้ยถ้าถ้าแรงโหดมันก็คงยิงแบบระยะแบบ
แม้แต่พระ มี
The safe zone is collapsing.
คือแบบโอเคเลยเนี่ย
Airdrop has been delivered.
ใช่ ใช่
ข้าแสดงความประสงค์ไว้แล้ว ท่านเกรงว่า อ๋องเทโซจะคิดยังไง หากว่า แคว้นพญอพักมีความเกรงขามจริง อีกไม่นานนี้ก็จะไปเป็นเรื่องที่ถูกกองทัพฝ่าบาท เป็นทีมฝ่าบาทจะต้องไปจากที่นี่ซะแล้ว และเจ้ามีการ ซึ่งจะเป็นเขาชอน
ขับมอไซค์ยากจริงเว้ย เดี๋ยวนะ ยังไงผมก็ต้องชนะเออ
อืม ตอนนี้เขาชอนมูคือที่ไหน ทำไมจู่ๆฝ่าบาทคิดจะไปที่นั่น
ใช่
เขาชอนมู
รถตู้ขับได้ไหมวะ
เป็นที่ที่ท่านแม่โอซู
น่าขับไม่ได้ โอเคขับไม่ได้
เสียชีวิตในอดีต
นี่ยามีรถสวยๆสวยๆแบบนี้เนี่ยมันรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันโอเคนะ ไอ้วงก็เริ่มบีบไปเรื่อยเว้ย
แต่ยังไม่
ไม่รู้ว่าผมจะแตกตอนตอนไหนตอนนี้เหลือแปดคนรวมผมได้เป็นเก้าเป็นเก้าคนนะครับ
ข้าสรอช่วยให้กิจกับนั้นเป็นแค่เทียนชน ข้าก็เลยตัดสินใจลำบาก มันจะต้องใช้เวลาอีกหน่อยจึงจะหาข้อสรุปได้ ไม่ว่าฝ่าบาทจะทรงวินิจฉัยออกมายังไงก็ตาม เราก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่
อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวผมหาจังหวะก่อน ไอ้ชิ
อนุญาตครับ
โอเค รอดไป
ตัวแทนจากกรุงโยขออนุญาตไปเขาชอนมู จะให้ไปดีหรือ
ตรงนั้นอาจจะไม่มีอะไรเพราะว่า
อยากไปก็ตามใจ
มันไม่มีอะไรเลยตรงนั้นนะ
อนุญาตแล้วนะ
มีคนดวลกันทั้ง
ไม่
ตอนนี้ก็แบบคนน่าจะดวลกันแล้วตอนนี้
Chip terminal is almost ready.
เจ้าฟังให้ดี ข้ามีงานสำคัญจะให้ทำ
วิ่งมาเลย
เชิญสั่งก็ได้ พรุ่งนี้ตัวแทนจากกกโย จะอ
โอ้โห
The safe zone is collapsing.
เออเออเอออันนี้ผมรู้สึกว่าว่าว่ามีปีศาจ แต่รอบนี้ผมอยู่ที่สี่ เออก็บุญแล้วได้ได้ได้สี่เนี่ย ไม่รู้นะว่าผมจะแรงขึ้นเท่าไหร่อ่ามาดูกันนะครับ
แสดงว่าสวรรค์เข้าข้างเราแล้ว
ไม่รู้ว่าว่าแรงมันจะขึ้นเร็วเหมือน
หยุดมองกับลูกน้องแต่เราคนใช้มือไร้กาจตรงนั้น
ขึ้นเหมือนพับจีเปล่านะ
ปัญญาข้าก็ได้ ข้าไม่ต้องห่วงหรอกนะ
อ่าผมได้หกหกคิว อยู่อัพสี่อ่าโอเค อย่างโหดนี่ดูนะเก๊กท่า ไม่อยากจะมาบอกครับผมโหดเกินไปอ่ะเออ ได้แปดสิบสี่ยังอ๋อมันยังไม่ขึ้นเร็วขนาดนั้น นะฮะ การ์ดมาเพิ่มปืนก็ดีว้าว สองก็ได้ปืนอีกปืนปืนหนึ่ง แล้วก็ได้ซองมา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 เพิ่ม ก็ใครชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นกับคลิปเมื่อกี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยกันนะเออ เจอเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม วิร่มสวยว่ะ เฮ้ยอย่างดี What the fuck เฮ้ยใช่มีเฮ้ยถ้ามีของดีอย่างเงี้ยมึงยอดว่ะ คอปแม่งดีว่ะ